มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามาตามเก็บอาวุธอีกตัวหนึ่งของระดับตำนานนะครับ เป็นถุงมือฉีกทำลาย ซึ่งการจะได้มาของอาวุธชิ้นนี้ก็แทบว่าจะเลยกลางเกมไปแล้วนะครับ เกือบท้ายๆ แต่ประสิทธิภาพของมันนี่โอ้โหคุ้มในการลงทุนที่จะไปตามหา เพราะว่าเหมาะสมมากสำหรับการที่เราจะไปฟาร์ม แถม ต้นทุนที่เราจะใช้ในการ สู้กับศัตรูนั้น ถูกมาก เพราะว่าลูกกระสุนที่ปาออกไป หากเรารับกลับมา นั่นหมายความว่าเราก็จะไม่เสียกระสุนเลย มาดูกันเลยครับ สำหรับอาวุธถุงมือฉีกทำลายตัวนี้นะครับในระดับตำนาน เราสามารถได้มาจากการทำภารกิจ ให้เสร็จสมบูรณ์ในการค้นพบโบราณสถานนะครับ หรือพิพิธภัณฑ์ ไปเก็บรวบรวม และก็สำรวจโบราณสถานทั้งหมด 8 จุดก่อนนะครับ โดยเกมจะไล่จากด้านขวามือของเรา ไปจนถึงซ้ายมือ ส่วนวิธีการเข้าไปโบราณสถานนั้น ก็จะมีภารกิจให้เราแก้ปริศนาเล็กๆน้อยๆไม่ยากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงัดแงะ แกะหาทางเดินต่อ แล้วก็ปลดล็อกประตู ด้วยรหัส ซึ่งในการทำภารกิจ โบราณสถานนั้นก็อย่าลืมสแกนนะครับ โดยรอบ เราก็จะได้ Data Point ซึ่ง Data Point นั้นก็จะให้ข้อมูลเรามาในแต่ละจุดนะครับว่า รหัสของประตูสุดท้ายแล้วเป็นอะไร เราก็จะได้ของสะสมมา ซึ่งในระหว่างทางที่เราเข้าโบราณสถานนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราเข้าไปแล้วเดินทางไปแล้ว เราไม่สามารถไปต่อได้ แนะนำว่ากลับไปเล่นภารกิจหลักก่อน ซึ่งภารกิจหลักก็จะปลดล็อกความสามารถของเราเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะได้อาวุธหรือยุทโธปกรณ์ที่สามารถผ่านภารกิจ ในโบราณสถานได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดทางนะครับ ตัวเจาะผนัง หรือว่าจะเป็นดำน้ำ ซึ่งภารกิจจะไล่เลียงไปจากขวาไปซ้ายอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าภารกิจหลักๆของเราก็จะล้อเลียงตามกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆเปิดไป ในแผนที่นี้ก็ผมจะมาร์กจุดเอาไว้ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลย ถือว่าเป็นการ แก้ปริศนาเบาๆของตัวเองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ 5 และ Steel Sand เดินวนๆนะครับ ลองสแกนดู แล้วก็จะมีทางเข้า บางครั้งก็จะอยู่บนหัวเราก็มี หรือบางครั้งก็จะไปดึงกล่อง มาปีนป่าย ซึ่งเมื่อเราปลดล็อกครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีภารกิจสุดท้าย ซึ่งตัวผมเองบอกเลยว่าผมลืม ภารกิจสุดท้ายคือโบราณสถานตัวที่ 9 นะครับ เราจะไปเก็บของสะสมชิ้นที่ 9 ผมลืม เล่นไปจนถึงบทที่ 9 เรียบร้อยทำสำเร็จเรียบร้อยคุย quest เรียบร้อย ลืมกลับมาเก็บของ ตลกตัวเองเหมือนกันครับ เอาละทีนี้ก็จะไปจุดที่ 8 แล้ว ก็จะเป็นนู่นแล้วครับ ข้ามแม่น้ำไป เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวก็จะสามารถข้ามแม่น้ำไปได้ โบราณสถาน ตัวสุดท้ายเกาะแห่งสไปซ์ เมื่อเราเก็บรวบรวมจนครบ 8 สถานที่แล้ว เราไปจุดที่ 9 เลยครับ จะอยู่ใกล้ๆกับโบราณสถานจุดที่ 5 นะครับ ตัวนี้ครับ Hindenhemberg ไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนี้เขาจะอยู่ด้วยกัน 3 คน แต่จะมีตะลุงคนหนึ่งเสียงเขาเท่มากเลยครับ ดูเก๋าเกมดี ชื่อว่าสแตมเมอร์ สแตมเมอร์คนนี้แหละครับ ที่ผมไปคุยแล้วผมลืม เขาก็จะให้ quest สุดท้ายให้เราลงไป ดำดิ่งลงไปใต้น้ำนะครับ ไปดำน้ำต่อเพื่อไปเก็บของสะสมแล้วเอามาให้เขา เวลาเราเข้ามาที่นี่แล้วนะครับ เขาจะยืนอยู่ชั้นบน
Where the Norland.
ตัวละครเยอะมากแถวนี้ นี่ครับเขายืนหันหลังถือลูกแก้วนี้อยู่ คุยกับสแตมเมอร์ครับ เราก็จะได้รับภารกิจ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจตัวที่ 9 แล้วนะครับ หลังจากที่ลงไปใต้น้ำ อย่าลืมมาเปิดหีบใบนี้ครับ เปิดหีบใบนี้เราก็จะได้ อาวุธมาตัวหนึ่งครับ นี่แหละครับ เป็นถุงมือฉีกทำลาย แต่ก่อนที่ จะไปคุ
So she entered once more,
ยถึงอาวุธ
our heroine in all adore.
เรา มาดูบทสนทนา ของเขาสองคนหน่อยครับ
The fireworks are still going strong,
ว่าลูกแก้วของเราทั้งหมดนะครับ
lighting up the sky like a
ที่เขา เรียกว่าดอกไม้ไฟเนี่ย ทั้ง 9 สถานที่นั้น
never-ending party. So, did you want to make some changes around here?
มีลูกเล่นอะไร เพื่อนๆก็ไปสามารถเล่นกันได้ มีวันโพด้วย วันละศีลอด มีวันคริสต์มาส วันเซนต์แพทริก ถ้าเลื่อนต่อไปก็จะมีวันอีสเตอร์ วันฮาโลวีน วันตรุษจีน วันวาเลนไทน์ และลูกสุดท้ายลูกที่ 9 วันสิ้นปี งั้นเราคนไทยไปวันโพกันดู
I want to see this one.
สแตมเมอร์นี้ตัวเขาเองก็ จะมีถ้อยวลีถ้อยคำ
And so the wordsmith set out to bring new light to the ruins above.
สวยๆเยอะ
Beneath the cascade of golden leaves, the old wordsmith found himself reflecting inwards, a meditation of the mind, and a calming of the spirit.
อ่ะมาดูที่อาวุธกันครับ การกลับมาของบรรพชน อาวุธชนิดนี้จะมีลูกกระสุนอยู่ด้วยกัน 3 ประเภท เป็นกด เป็นไฟฟ้า แล้วก็ฉีกเกาะ ส่วนคอยก็ลองปรับเปลี่ยนดู ผมจะใช้กด 2 ตัว แล้วก็ฉีกขาดอีก 2 แล้วก็อีกอันหนึ่งผมจะใช้เป็นไฟฟ้า ทีนี้เรามาดูวิธีใช้งานครับ การใช้งานถุงมือฉีกทำลายนะครับ ให้กด R2 ค้างไว้เต็มๆเลยครับเพื่อชาร์จ แล้วก็ปล่อย ลูกกระสุนก็พอปล่อยออกไปแล้วก็จะเด้งกลับมาครับ ถ้าเราสามารถรับลูกกระสุนได้ สังเกตที่เป้าเล็งนะครับ จะมีจุดอยู่ 3 จุด จุด 3 จุดนั้นก็จะเป็นจำนวนครั้งที่เรารับได้ครับ ถ้าจุดเริ่มหนาขึ้นเรารับได้ 1 ครั้ง 2 จุดก็ 2 ครั้ง ถ้ารับได้ 3 ครั้งจะสวยมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะครั้งที่ 4 จะทำให้ลูกข่างนี้ระเบิด และ damage ก็จะแรงขึ้น แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ เราก็ต้องอยู่ไกลๆครับ ในการที่เรารับลูกกระสุนกลับมาได้ นั่นหมายความว่าเราแทบจะไม่เสียลูกกระสุนเลยนะ โดนฟาดหาง วุ่นวายมาก ตัวนี้แพ้กดก็เลยลองใช้ดู จบ ดูผลประกอบการ สรุปว่าถ้าจะใช้ตัวนี้นะครับถุงมือฉีกทำลาย อยู่ไกลๆดีสุด แต่ก็อย่างว่าละอยู่ไกลเราก็ต้องรอรับ ทีนี้มาใช้ในรูปแบบลูกผสมดูครับ จากกลชนิดนี้แพ้น้ำแพ้น้ำ ถุงมือฉีกทำลายของเราไม่มีน้ำครับมีแต่ฉีกแล้วก็กดแล้วก็ไฟฟ้า โอเคมาลูกผสมดีกว่า เติมแล้วก็มาร์กไว้ ใช้ลูกธนูที่เป็นน้ำ ผสมกัน กับถุงมือฉีกทำลายดู เปิดด้วยธนูน้ำแข็งตามด้วยถุงมือฉีกกด กระโดดรับ ลูกที่หนึ่ง ปัง ลูกที่สองรับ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  สองจุดใหญ่สาม ยังไม่ถึงลูกที่สี่ที่จะระเบิดตายก่อนแล้ว โอ้สบายเลยพอดีลูกแรกเขาติดสถานะเป็นน้ำแข็งพอดี อื่นๆก็เลยสบาย สำรวจผลประกอบการ เพียบ ชิ้นนี้เหมาะสมสำหรับฟาร์มวัตถุดิบเอาไปขายได้เลย เพียงเท่านี้ครับแล้วก็เตรียมตัวไปฟาร์มได้ หากมีข้อสงสัย มาพูดคุยกันได้ครับใต้คอมเมนต์ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ
Ah,
Almost dying again.